หญิงชาวสมาเรียคนหนึ่งมาตักน้ำ
ขอน้ำให้เราดื่มบ้างเถอะ
พวกสาวกเข้าไปในเมืองเพื่อซื้ออาหาร
ท่านเป็นยิวแต่ฉันเป็นชาวสมาเรีย ทำไมท่านจึงมาขอน้ำดื่มจากดิฉัน
พวกยิวจะไม่ใช้ถ้วยใช้ชามเดียวกับที่ชาวสมาเรียใช้
ถ้าเจ้ารู้จักของที่พระเจ้าประทานและรู้จักผู้ที่ขอน้ำจากเจ้าดื่มเจ้าคงจะขอจากท่านผู้นั้น และท่านผู้นั้นจะให้น้ำซึ่งให้ชีวิตแก่เจ้า
ท่านคะท่านไม่มีถังและบ่อน้ำนี่ก็ลึกท่านจะให้น้ำซึ่งให้ชีวิตนั้นมาจากไหนยาโคบผู้เป็นบรรพบุรุษของเราได้ให้บ่อน้ำนี้ยาโคบบุตรของท่านและฝูงสัตว์ของท่านได้ดื่มน้ำจากบ่อนี้ท่านคงไม่ได้บอกเราว่าท่านเป็นใหญ่กว่ายาโคบนะ
ทุกคนที่ดื่มน้ำนี้จะกระหายอีก แต่ผู้ที่ดื่มน้ำซึ่งเราจะให้จะไม่กระหายอีกเลย น้ำซึ่งเราจะให้เขานั้น จะกลายเป็นน้ำพุในตัวเขาพุ่งขึ้นสู่ชีวิตนิรันดร์
ท่านคะขอน้ำนั้นให้ดิฉันเพื่อดิฉันจะไม่กระหายอีกและจะได้ไม่ต้องมาตักน้ำที่นี่อีกต่อไป
ไปเรียกผัวของเจ้ามาที่นี่เถอะ
ดิฉันไม่มีผัวค่ะ
เจ้าพูดถูกแล้วที่ว่าไม่มีผัว เพราะเจ้าได้ผัวห้าคนแล้วและคนที่อยู่ด้วยเดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่ผัวของเจ้า เจ้าพูดความจริง
ท่านคะดิฉันเห็นแล้วว่าท่านเป็นผู้เผยพระวจนะ บรรพบุรุษของพวกข้านมัสการพระเจ้าที่ภูเขาแห่งนี้แต่พวกท่านที่เป็นยิวกล่าวว่าควรต้องไปนมัสการพระเจ้าที่เยรูซาเล็ม
หญิงเอ๋ยเชื่อเราเถอะ คงมีวันหนึ่งที่พวกเจ้าจะไม่ได้นมัสการพระบิดาไม่ว่าจะที่ภูเขานี้หรือเยรูซาเล็ม เจ้าชาวสมาเรียไม่รู้จักผู้ที่เจ้านมัสการ แต่พวกเราชาวยิวรู้จักผู้ที่เรานมัสการเพราะความรอดมาจากพวกยิว แต่เวลานั้นใกล้เข้ามาแล้ว และบัดนี้ก็ถึงแล้ว และโดยอำนาจพระวิญญาณของพระเจ้า ผู้คนจะนมัสการพระบิดาอย่างที่พระองค์ทรงเป็น นมัสการแท้จริงอย่างที่พระองค์ปรารถนา พระเจ้าเป็นพระวิญญาณ และโดยอำนาจของพระวิญญาณเท่านั้น ที่ผู้คนจะนมัสการพระองค์อย่างที่ทรงเป็น
ดิฉันทราบว่าพระเมสสิยาจะเสด็จมาและเมื่อพระองค์เสด็จมาพระองค์จะบอกทุกสิ่งแก่เรา
เราคือผู้นั้น ผู้ที่กำลังพูดอยู่กับเจ้าไง
ขณะนั้นสาวกของพระองค์มาถึง พวกเขาประหลาดใจที่เห็นพระองค์สนทนากับผู้หญิง แต่ไม่มีใครถามว่านางต้องการสิ่งใด หรือถามว่าทำไมพระองค์จึงพูดกับนาง หญิงนั้นได้ทิ้งหม้อน้ำไว้ และเข้าไปในเมืองบอกกับผู้คน
มาเถอะ มาดูท่านผู้ที่ได้บอกถึงสิ่งสารพัดที่ฉันได้ทำ พระองค์เป็นพระคริสต์ได้ไหม
คนทั้งปวงจึงออกจากเมืองไปหาพระเยซู ระหว่างนั้นพวกสาวกทูลเชิญพระองค์ว่าพระอาจารย์เชิญรับประทานอาหารเถิด แต่พระองค์ตรัสตอบว่า
เรามีอาหารรับประทานซึ่งท่านทั้งหลายไม่รู้
พวกสาวกจึงถามกันว่า
มีใครเอาอาหารมาให้พระองค์แล้วเหรอ
อาหารของเราคือการกระทำตามพระทัยของพระองค์ผู้ทรงส่งเรามาและทำพระราชกิจของพระองค์ให้สำเร็จ ท่านพูดไม่ใช่เหรือว่า อีกสี่เดือนก็จะถึงฤดูเก็บเกี่ยว แต่เราบอกท่านว่า มองไปที่ทุ่งนาสิ เหลืองอารามได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้ว คนเกี่ยวจะได้รับค่าจ้างและเขากำลังเก็บเกี่ยวพืชผลสำหรับชีวิตนิรันดร์ เพื่อผู้หว่าน และผู้เกี่ยวจะยินดีด้วยกัน จึงเป็นจริงตามคำกล่าวที่ว่าคนหนึ่งหว่านและอีกคนเกี่ยว เราส่งพวกท่านไปเก็บเกี่ยวสิ่งที่ท่านไม่ได้ลงแรง คนอื่นได้ทำงานหนัก และพวกท่านได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากแรงของพวกเขา
ชาวสมาเรียเป็นอันมากในเมืองนั้นได้มาเชื่อพระเยซู เพราะคำพยานของหญิงนั้นที่กล่าวว่าท่านเล่าถึงสิ่งสารพัดซึ่งฉันได้ทำ ดังนั้นเมื่อชาวสมาเรียมาหาพระองค์ เขาทูลเชิญให้พระองค์ประทับอยู่กับพวกเขา พระองค์ทรงอยู่ที่นั่นสองวัน และมีคนอื่นจำนวนมากมาเชื่อ เพราะได้ฟังพระดำรัสของพระองค์ พวกเขาพูดกับหญิงนั้นว่าที่เราเชื่อนั้นไม่ใช่เพราะคำของเจ้าแต่เพราะเราได้ยินเอง และเรารู้ว่าท่านองค์นี้คือพระผู้ช่วยโลกให้รอดที่แท้จริง